มีเพื่อนๆค่ะที่รับชมนะคะได้บอกแอดมินมาว่าให้แอดมินเนี่ยทำข่าวนักแสดงชาวมาเลเซียนะคะที่ชื่อ Janna Nick หน่อย ว่าเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปเนี่ยมันเป็นมาเป็นไปยังไง แล้วทำไมถึงไปเกี่ยวข้องกับน้อง Lisa Blackpink ของพวกเรา จากการที่แอดมินได้ไปสืบหาข้อมูลมานะคะ เรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะ Janna Nick เนี่ยเขาเป็นนักแสดงหญิงชาวมาเลเซีย จริงๆก็อายุประมาณตอนนี้เนี่ย25 ปีนะคะ ก่อนหน้านี้ได้มีคลิปความยาว 8 วินาทีที่นางพูดคุยกับเพื่อนอีกคนหนึ่งในร้านทำผมนะคะ ประหนึ่งเพื่อนนางเนี่ยล้อเลียนนางว่าเธอทำผมสีนี้เนี่ยแล้วมันเหมือนกับจงฮยอนจากวงชายนี่ที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งปฏิกิริยาสีหน้าท่าทางของเธอค่ะที่พูดคุยกับเพื่อนในตอนนั้นเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความตลกขบขันน่ะ คือเธอหัวเราะอะไรประมาณนี้ จึงทำให้แฟนๆ K-POP หลายต่อหลายคนค่ะไม่พอใจ แต่ว่าภายหลังเนี่ยเธอก็ได้ออกมาขอโทษนะคะ โดยบอกว่าเธอไม่รู้จริงๆ ว่าตอนนั้นเนี่ยซากิน่าเพื่อนของเธอกำลังถามถึงอะไร เพราะว่าในเวลานั้นเนี่ยร้านทำผมมันค่อนข้างเสียงดัง และเธอก็ไม่รู้ว่าเพื่อนของเธอเนี่ยหมายถึงศิลปินเกาหลีที่ล่วงลับไปแล้วด้วย เธออ้างว่าเธอแค่หัวเราะใส่เพื่อนของเธอก็เท่านั้นจากนั้นค่ะบทเรียนที่ผ่านมาดูเหมือนไม่ได้สอนอะไรเธอเลยค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะก็มีแฮชแท็กหนึ่งผุดขึ้นก็คือแฮชแท็ก Janna Nick is going to jail party นะคะ ซึ่งเหล่าบลิงแล้วก็แฟนๆ K-POP ต่างระบายความไม่พอใจลงในโซเชียลนะคะ เมื่อเจนน่าได้แสดงความคิดเห็นเชิงดูถูกนะคะ ต่อน้อง Lisa Blackpink ในภาพหน้าจอนี้นะคะเจนน่าเขาได้โพสต์ภาพนี้เนี่ยลงทาง IG ของเขา ซึ่งภาพนี้เนี่ยนางบอกว่าเป็นการโปรโมทนะคะภาพยนตร์เรื่อง The Lane ซึ่งเธอกำกับเรื่องนี้เอง โดยได้อ้างแล้วก็โพสต์ลง IG ว่าเนี่ยคือ Lisa Blackpink คือหนึ่งในชื่อตัวละครตัวใหม่ในเรื่องนี้ ซึ่งข้อความดังกล่าวอะค่ะมันเป็นการล้อเลียนชื่อของวง Blackpink ไง แค่นั้นยังไม่พอนะคะ เมื่อมีเพื่อนๆหรือว่าแฟนๆที่ติดตามเธอเนี่ยมาคอมเมนต์ลง IG ของเธอแล้วถามเธอว่า Lisa Black what ซึ่งเธอตอบกลับเป็นเสียงหมูพร้อมใส่รูปหมูไปด้วยนะคะ สิ่งนี้ก็เลยได้จุดประกายละกันนะคะ เป็นความโกลาหล ความไม่พอใจครั้งใหญ่ในหมู่แฟนๆนะคะ โดยเฉพาะเหล่าบลิงคือชาวมาเลเซีย แล้วก็เหล่าบลิงคือทั่วโลก แฟนๆชาวไทยอย่างเราไม่ต้องกังวลไปนะคะ ตอนนี้มีแฟนๆชาวมาเลเซีย แล้วก็แฟนๆทั่วโลกเนี่ยโจมตีเธอหนักมากใน Twitter แล้วก็ทางโซเชียลมีเดียต่างๆ มีคนส่งจดหมายหาทาง YG แล้วด้วยนะคะ ประหนึ่งตอนนี้เนี่ยเธอทำอะไรไปก็กำลังได้รับผลกรรมนั้นอยู่นะ แอดก็บอกเลยว่าเป็นอีกรายหนึ่งนะคะที่สมควรโดนทัวร์ลงนะคะ แอดก็ไม่ทราบหรอกนะว่าเขาคิดอะไรกันแน่นะคะ Lisa Blackpink หรอ ไม่นะไม่ pig นะ นางอะพลิกของจริง Janna Nick อะคือไปล้อเลียนเขาอะไปล้อเลียนแบบน้องลิซ่าหรอคิดอะไรอะคือตอนนี้บอกตามตรงเลยนะคะคือโดนคนในประเทศตัวเองด่ากลับยับเลยค่ะทุกคนเอาจริงๆอะตอนแรกอะแอดคิดว่านางอะอยากโปรโมทหนังของตัวเองทางอ้อมแล้วเหมือนแบบอยากให้ดังอะเอาง่ายๆว่ามีตัวละครในภาพยนตร์ของนางเนี่ยชื่อ Lisa Blackpink แต่พอยิ่งดูไปดูมาค่ะที่แฟนๆเขาแคปหลักฐานมาลงไว้ก็คือนางก็ล้อเลียนนักแสดงท่านอื่นในเรื่องนี้ด้วยนะคะอย่างเช่นคนนี้นะคะคือนางก็แบบใช้ชื่อจากนักแสดงดังอะโรเบิร์ตแพตติสันที่เขาเป็นแบบพระเอกทไวไลท์อะแต่แปลงมาเป็นโรเบิร์ตพาร์กินสันซึ่งพาร์กินสันนะคะมันคือชื่อโรคโรคหนึ่งอะค่ะซึ่งมันไม่ตลกไงมันจะเอาอะไรมาตลกอะคือมันไม่ขำอะ Blackpink เงี้ยพาร์กินสันเงี้ย บ้าประสาทตอนแรกก็มีความรู้สึกนิดน้อยว่าเอ๊ะนางแบบ อยากทำให้ตลกแต่รู้เท่าไม่ถึงการหรือเปล่าแต่ยิ่งดูไปดูมาคิดว่าไม่ใช่อ่ะคิดว่านางน่าจะเป็นนางแปลกๆอ่ะนางน่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเพราะจริงๆเรื่องแบบนี้เขาไม่เอามาทำโจ๊กกันอ่ะคือมันไม่ขำมันไม่ตลกนะและก็จะบอกเลยว่าตอนนี้หลายต่อหลายคนนะคะก็กดดันให้เธอออกมาขอโทษในเรื่องดังกล่าวเยอะมากๆพร้อมกับหลายคนก็ได้ขุดวิดีโอในอดีตนะคะที่เธอเคยหัวเราะต่อการล้อเลียนอดีตศิลปินชายนี่ออกมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็โยงถึงพฤติกรรมต่างๆอันไม่เหมาะสมนะคะเข้าด้วยกันว่าเธอก็คือแบบ นักแสดงชาวมาเลเซียที่แบบ stupid คนหนึ่งแล้วก็ล่าสุดนะคะหลายคนบอกให้ Twitter บอยคอตผลงานของเธอรวมถึงเธอเองก็ถูกกด report เยอะมากนะคะทาง IG จนตอนนี้เนี่ย Account IG ของเธอถูกปิดการใช้งานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้แอดก็เอามาสรุปให้ฟังนะคะถึงที่มาที่ไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวยังไงแอดลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ